นิทานเรื่อง ต้นกล้าผู้ฟังเสียงแห่งพงไพร ณ ชายป่าอันอุดมสมบูรณ์ ที่ทอดตัวอยู่ใต้เงาของภูเขาสูงใหญ่ มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อต้นกล้า อาศัยอยู่กับครอบครัวในกระท่อมไม้หลังเล็กๆ ต้นกล้าเป็นเด็กพิเศษ เขารักผืนป่าและสรรพสัตว์ และมักจะได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ไม่มีใครเคยได้ยิน มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา คล้ายเสียงลมพัดยอดไม้ และเสียงน้ำไหลในลำธาร คุณปู่เคยบอกเขาว่า นั่นคือเสียงเรียกจากภูเขาและแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะพูดคุยกับผู้ที่รักและห่วงใยธรรมชาติอย่างแท้จริง วันหนึ่ง ต้นกล้ารู้สึกว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นบทเพลงอันไพเราะ ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบาและเศร้าสร้อย ต้นไม้เริ่มเหี่ยวเฉา ดอกไม้สีสวยไม่บานสะพรั่งเหมือนเคย และที่สำคัญ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เคยไหลเชี่ยว กลับแห้งขอดลงจนเห็นพื้นทราย ต้นกล้ารู้สึกเป็นห่วง เขาตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่า เพื่อตามหาต้นตอของเสียงนั้น จนกระทั่งได้พบกับ ลุงฮูกเฒ่า เกาะอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ สวัสดีจ้ะลุงฮูก ต้นกล้าทักทาย ท่านพอจะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมป่าของเราถึงดูเศร้าซึมเช่นนี้ ลุงฮูกหรี่ตามองเด็กน้อย แล้วตอบด้วยน้ำเสียงสุขุม ข้ารู้ว่าเจ้าได้ยิน เสียงเรียกนั้นกำลังอ่อนแรง เพราะแหล่งกำเนิดของแม่น้ำบนยอดเขากำลังจะเหือดแห้ง มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ต้นกล้าจึงขอให้ลุงฮูกนำทาง เขามุ่งหน้าขึ้นไปยังยอดเขา ระหว่างทางก็ได้พบกับพี่หมีใจดี กำลังนั่งหน้าเศร้าอยู่ข้างพุ่มไม้ที่ไร้ผลเบอร์รี่ เมื่อรู้ว่าต้นกล้ากำลังจะไปช่วยฟื้นคืนชีวิตให้แม่น้ำ พี่หมีจึงขออาสาใช้พละกำลังของตนช่วยเหลือ พวกเขาเดินทางต่อไป จนเจอฝูงลิงจอมซน ที่กำลังห้อยโหนอยู่บนกิ่งไม้แห้งๆอย่างเบื่อหน่าย เมื่อลิงจ่าฝูงได้ยินเรื่องราวทั้งหมด มันจึงสั่งให้ลิงทุกตัวร่วมเดินทางไปด้วย เพราะพวกมันรู้จักเส้นทางลัดเลาะบนภูเขาเป็นอย่างดี และในที่สุด พวกเขาก็ได้พบกับน้องกวางดาว ที่กำลังเลียหยดน้ำเล็กๆ ที่ซึมออกมาจากโขนหิน น้องกวางดาวรู้ดีว่า หากไม่มีน้ำ สัตว์ทุกตัวก็จะอยู่ไม่ได้ จึงอาสาใช้ความปราดเปรียวของตน นำทางไปยังต้นน้ำที่เร็วที่สุด เมื่อต้นกล้าและผองเพื่อนสัตว์ป่า เดินทางมาถึงแหล่งกำเนิดของแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาก็พบกับต้นตอของปัญหา มีหินก้อนมหึมา หล่นลงมาปิดทับตาน้ำเอาไว้จนสนิท มีเพียงน้ำหยดเล็กๆ ที่ซึมออกมาได้เท่านั้น โธ่เอ๋ย หินก้อนใหญ่ขนาดนี้ เราจะทำอย่างไรกันดี เจ้าลิงน้อยร้องหลง ต้นกล้ายืนครุ่นคิดสักพัก แล้วพูดขึ้นว่า เราต้องช่วยกัน พลังของคนคนเดียวอาจไม่พอ แต่ถ้ารวมพลังกัน เราต้องทำได้แน่นอน แล้วแผนการก็เริ่มต้นขึ้น พี่หมีใจดี ใช้สองขาหน้าอันทรงพลังยันก้อนหินไว้ ฮึบ ฝูงลิงจอมซน ช่วยกันหากิ่งไม้แข็งแรงมางัดตามซอกหิน น้องกวางดาวใช้กีบเท้าที่แข็งแรงคุ้ยดิน และหินเล็กๆรอบๆ เพื่อเปิดทาง ส่วนต้นกล้าก็คอยหาช่อง และบอกทิศทางให้ทุกคนร่วมแรงกันในจังหวะเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม ต้นกล้าให้จังหวะ โครม ในที่สุด หินก้อนยักษ์ก็พลิกตัวและกลิ้งหลุดออกจากตาน้ำได้สำเร็จ ทันใดนั้นเอง สายน้ำบริสุทธิ์ก็พวยพุ่งออกมาจากตาน้ำ ไหลรวมกันเป็นลำธาร และส่งเสียงดังซูซา แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง น้ำไหลลงไปตามภูเขา ชุบชีวิตให้ต้นไม้ใบหญ้ากลับมาเขียวขจี เติมเต็มแอ่งน้ำให้สัตว์น้อยใหญ่ได้ดื่มกิน เสียงกระซิบที่ต้นกล้าเคยได้ยิน บัดนี้ได้กลายเป็นบทเพลงแห่งความสุขที่ดังก้องไปทั่วทั้งพงไพร สัตว์ทุกตัวต่างส่งเสียงร้องแสดงความยินดี ต้นกล้ายิ้มอย่างมีความสุข เขารู้แล้วว่า เสียงเรียกที่เขาได้ยินนั้น คือเสียงของธรรมชาติที่ต้องการความช่วยเหลือ และเขาและเพื่อนๆ ก็ได้ร่วมมือกันปกป้องบ้านอันเป็นที่รักแห่งนี้ไว้ได้สำเร็จ นับตั้งแต่นั้นมา ต้นกล้าและผองเพื่อนสัตว์ป่า ก็ช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้อย่างดี พวกเขาเรียนรู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ แม้จะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แต่เมื่อร่วมมือร่วมใจกัน ก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และสวยงามให้เกิดขึ้นได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีคือกำลัง การร่วมมือร่วมใจกันสามารถแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ได้ จงรับฟังและใส่ใจธรรมชาติ ธรรมชาติมีบุญคุณต่อเรา เราจึงควรดูแลรักษาและปกป้อง อย่าดูถูกพลังของตนเอง แม้จะเป็นเด็กตัวเล็กๆ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ หากมีความตั้งใจจริง